สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมีส่งงานนะลูกค้าวันนี้พี่ปลาจะมีส่งงานนะคะวันนี้พี่ปลาจะมีส่งงานนะคะอ่าโอเคพี่ปลาพอดีเมื่อคืนพี่ปลาทำงานเนาะอ่ะเมื่อคืนพี่ปลาทำงาน อันนี้เป็นมุกมุกแท้นะคะชุดนี้อันเนี้ยสามพันห้านะลูกค้าเนี่ยสามพันห้า นะคะเป็นมุกแท้นะคะ นี่นะคะอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ชุดนี้ สามพันห้าร้อย นะลูกค้าอันนี้ชุดนี้นะคะเป็นเป็นมุกแท้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อต่างหูอย่างเดียวหกร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้อันนี้ ต่างหูมุกอย่างเดียวนะคะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะอืมต่างหูมุกอย่างเดียวหกร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นมุกแท้นะอันนี้เป็นมุกแท้นะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ทั้งชุดอ่ะเนี่ย สามพันห้าร้อย นะคะเนี่ยชุดนี้ สามพันห้าร้อย นะคะลูกค้า ใช้ตะขอธรรมดานะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ตะขอแบบว่าอันนี้ใช้ตะขอสแตนเลสนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ตะขอเพชรอ่ะก็จะ ใช้ตะขอเพชรก็ได้เนาะตะขอเพชรสีขาวเนาะ แต่ถ้าตะขอเพชรตะขอเพชรสีทองอ่ะของหมดมีตะขอเพชรสีขาวนะก็ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเนาะ อ่ะ ตะขอเพชรสีขาวประมาณนี้นะแล้วก็มีห่วงนะคะ อ่า นะคะ อันนี้เป็นงานอันนี้เป็นงานมุกแท้นะลูกค้าตอนนี้ แนวนี้มุกปลอมเยอะนะคะแนวนี้บารอกเนี่ยมุกปลอมเยอะมันคนละอย่างกันนะคะมุกปลอมมันจะเบาๆแต่ว่ามุกแท้มันจะหนักนะคะอันนี้หกร้อยห้าสิบ อ่าอันนี้เป็นมุกแท้นะคะหกร้อยห้าสิบบาท นะคะ หกร้อยห้าสิบเอ่อ ให้ให้เต็มที่นะอ่าอันนี้เป็นบารอกนะคะเพราะว่าพี่ว่าคัดงานอ่าจะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบแล้วกันนะคะ อ่าห้าร้อยห้าสิบนะคะห้าร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นบารอกนะคะห้าร้อยห้าสิบบาท นะคะ มีสองชุดนะคะ อืม อันนี้เป็นตัวตัวต่อนี้อันนี้เป็นทองเหลืองนะลูกค้า อันนี้เป็นทองเหลืองนะคะลูกค้าทองเหลืองแล้วก็อันนี้เป็นสิบแปด สิบแปด เค งานชุบนะคะแล้วก็อันนี้เป็นมุกแท้นะคะพี่ปาทำสองคู่เผื่อเผื่อเผื่อลูกค้าอยากได้งานมุกเอาเอางานมุก อ่ะอันนี้เป็นบุษราคัมบางกะจะนะคะ อันนี้หกร้อยห้าสิบนะลูกค้าหกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบนะคะ บางกะจะนะคะเป็นเป็นบุษราคัมแท้นะคะอ่ะ อันนี้ทับทิมแท้นะคะ ทับทิมแท้รุ่นนี้จะหกร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้าทับทิมแท้นะคะหกร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นทับทิมแท้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นทับทิมแท้นะลูกค้า หกร้อยห้าสิบบาท นะคะ อ่ะ แล้วก็มีแบบ โมฮีเขาเรียกอะไรนะ <laughs> พี่ฟ้าเรียกไม่ถูกอ่ะอันนี้ทับทิมแท้นะคะ แบบนี้นะคะหกร้อยห้าสิบบาทน่ารักน่ารัก นะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ฟ้าก็ อ่ะ อันนี้ moonstone นะคะลูกค้า moonstone นะคะ อ่ะ moonstone นะคะ รุ่นนี้สามร้อยห้าสิบนะคะจี้อย่างเดียวสองร้อยห้าสิบ อ่ะลูกค้าดู moonstone นะคะ จี้อย่างเดียวสองร้อยห้าสิบนะคะ อ่ะ moonstone นะคะ อันนี้ประมาณสิบหกมิลนะ อ่าสิบหกมิลอันนี้ทองเหลืองนะคะลูกค้า สีเขาเลยนี่ค่ะแล้วก็สแตนเลสแล้วก็ชุบชุบนาคชุบนาคนะคะชุบพิงโกนะคะสามร้อยห้าสิบบาท มุกอาจจะสี่ร้อยห้าสิบเพราะว่ามุกมาแพงนะคะ อันนี้เป็นงานมุกนะคะมุกอย่างเดียวสามร้อยห้าสิบนะ ถ้ามุกพร้อม พร้อมคอสี่ร้อยห้าสิบนะลูกค้ามุกอย่างเดียวอ่ะ อ่ะมุกอย่างเดียวสามอ่ามุกอย่างเดียวนะเฉพาะจี้มุกสามร้อยห้าสิบนะคะ เอ่อมุกพร้อมคอสี่ร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นมูลน่ะสองร้อยห้าสิบนะลูกค้าไม่มีสร้อย สองร้อยห้าสิบไม่มีสร้อยนะ อ่ารุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ร้อยห้าสิบนะลูกค้าอันนี้เป็นอ m าโซไนนะอันนี้ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะอ m าโซไนเพราะใช้จุกอย่างนี้นะคะ จุกสแตนเลสอย่างนี้นะคะอันนี้ร้อยห้าสิบนะคะชุดเนี้ยร้อยห้าสิบบาท ได้อ m าโซไนนะคะเป็นหินแท้นะคะ ร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าจุกอย่างนี้จะแพงที่จุกนะคะ อ่า จุกอย่างนี้จะแพงที่จุกด้วย แล้วอุปกรณ์ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็มุกด้วย อันนี้ อันนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ พร้อมคอสี่ร้อยห้าสิบ เอ่อ เมื่อกี้ มูลโตนมีสอง สองรุ่นนะคะ ลูกค้า มูลโตนมีสองรุ่นนะคะ มีรุ่นจุกสีทองกับจุกสีนาคนะคะ จุกสีนาคก็จะใช้ทอง จุกสีนาค อันนี้มูลโตนนะคะ จี้อย่างเดียวสองร้อยห้าสิบนะคะ ลูกค้า อันนี้มูลโตนนะคะ จี้อย่างเดียวสองร้อยห้าสิบ แล้วก็จี้พร้อมคอสามร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้เป็นมูลโตนนะลูกค้า นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนลูกค้าก็ซื้ออย่างนี้ไปเลยนะคะ เปลี่ยนคือไม่ต้องเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนสลับไปสลับมา แล้วก็เอาใส่ถุงอย่างเงี้ย ใส่ถุงอย่างเงี้ยไว้ หรือเราจะใส่ในกล่องเครื่องประดับเราก็แล้วแต่นะคะ อืม ใส่วันละเส้นวันละเส้นวันนี้สีนี้วันนี้สีนี้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เดี๋ยวนะมีอีกไหม อ่ะ อันนี้มุกมุกมุกเล็กนะคะ มุกเล็ก วันนี้มีลูกค้าพี่ปานะ มีแบบว่ามี มีแบบเขาแบบอ้างเป็นการไฟฟ้านะลูกค้า แล้วก็ให้ให้สแกนบาร์โค้ด แล้วมันดูดเงินไปหมดเลยนะ อย่าไปไปสแกนสุ่มสี่สุ่มหกนะลูกค้า เวลาใครจะให้เงินเราเนี่ย เราต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนนะว่า เออ มันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย เออ นะคะ ลูกค้า อันนี้เม็ดเล็กนะคะ เม็ดเล็ก เม็ดเล็ก อันนี้เม็ดเล็กนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มุกอย่างเดียว สามร้อยห้าสิบ นะคะ ลูกค้าไม่รับคอก็ได้เนาะ อืม อันนี้เป็นมุกแท้นะคะ เป็นบารอกนะคะ เป็นมุกแท้นะคะ ลูกค้า อ่ะ อันนี้อามาซูไนท์กับมุกนะคะ อามาซูไนท์กับมุกนะคะ พี่ปาใช้สีขาวเนี่ย อ่ะ นี่นะ ใช้สีขาวอย่างนี้นะคะ นี่อามาซูไนท์นะ อ่า สามร้อยห้าสิบนะคะ เฉพาะจี้ เผื่อบางคนเขามีสร้อยแล้วไง เขาไม่อยากซื้อแพงกว่าหนึ่งร้อย เขาก็ซื้อแต่จี้นะ อันนี้ปลดหนี้นะคะ ปลดหนี้กับมุกนะคะ มุกเพิ่มทรัพย์ปกป้องคุ้มครองผิวพรรณดี ปลดหินปลดหนี้อะค่ะ อ่า เป็นหินศีลสมาธิปัญญานะคะ ราคาเหมือนกันนะคะ ลูกค้า อ่า เนี่ยค่ะ ตัวขั้นนี้เป็นสแตนเลสนะลูกค้า ตัวขั้นนี้เป็นสแตนเลสนะ อืม อ่า อันนี้มีมีสแตนเลสนะคะ อืม อันนี้สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ สมมติว่า ลูกค้าไม่เอาสร้อยอ่ะ ลูกค้าก็จ่ายแค่สามร้อยห้าสิบเนาะ อันนี้เป็นงานมุกแท้นะคะ อันนี้เป็นงานมุกแท้ อ่า แล้วก็มีต่างหู ต่างหูรุ่นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ นะ เป็นโทมารีนนะลูกค้า สี่ร้อยห้าสิบ บาท โทมารีนนะคะ โทมารีน ต่างหูโทมารีนนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท อ่ะ อันนี้ต่างหูซันโตนนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่างหูซันโตน อันนี้โทมารีน นะคะ โทมารีน อันนี้ซันโตนนะคะ จี้อย่างเดียว สามร้อยห้าสิบ นะคะ ลูกค้า อันนี้เป็น เอ่อ กรีนโทมารีนนะคะ พร้อมมุกนะคะ และพร้อมคอ สี่ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าลูกค้าเอาจี้อย่างเดียว สามร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้เป็นมุกแท้นะคะ เป็นบารอกนะคะ เป็นมุกแท้ เป็นบารอกนะคะ เป็นมุกแท้ เป็นบารอก อันนี้เป็นน้ำ แบบเจียนะลูกค้า แบบเจีย อันนี้แบบเจีย อุ้ย งานไม่เรียบร้อยนะลูกค้า พี่ปาต้อง ต้องไปใส่อันนี้ก่อน งานไม่เรียบร้อย พี่ปาทำสร้อยมุกอะลูกค้า เนี่ยสร้อยมุกอย่างเงี้ย เนี่ยสร้อยมุกอย่างเงี้ย สองร้อยห้าสิบบาท ทำเล่นขำๆอะ <laughs> สองร้อยห้าสิบ อันนี้มุกแท้นะ มุกแท้นะ เรือนสแตนเลสนะลูกค้า มุกแท้เรือนสแตนเลส เวลาเราใส่ก็อยู่ลักษณะเนี้ยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ มุกแท้ นะคะ มุกแท้ อืม อ่าลูกค้า อันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะคะ แหวน แหวนเงินนะคะ ไซส์ห้าหกนะ แหวนเงินไซส์ห้าหกประมาณสักสิบประมาณสิบสองกะรัตได้นะสิบสองกะรัตสี่ร้อยห้าสิบบาทห้าหกนะลูกค้าอันนี้ห้าหกห้าหกพี่ปาก็จะใส่อย่างนี้นะห้าหก ห้าหกนะสี่ร้อยห้าสิบ อืม อ่ะ อันนี้วงนี้แปดร้อยห้าสิบนะลูกค้าวงนี้แปดร้อยห้าสิบ หกสิบนะคะหกสิบ หกสิบแปดร้อยห้าสิบนะคะหกสิบแปดร้อยห้าสิบ อ๋อเมื่อวานพี่ปลาลงเรือนนี้เป็นเป็นทับทิมพี่ปลานะเป็นทับทิมพี่ปลานะมีสไตล์เห็นไหมเป็นทับทิมสวยนะ เป็นทับทิมสวยนะลูกค้าอันนี้พี่ปลาต้องขายแปดร้อยห้าสิบเพราะว่าทับทิมประมาณสักสิบสิบสองกะรัตได้นะ เอ่ออันนี้แปดร้อยห้าสิบนะคะอันนี้เปลี่ยนหัวเอาให้หกร้อยห้าสิบแล้วกันเอาให้หกร้อยห้าสิบอันนี้เปลี่ยนหัวนะ เป็นสตาร์นะเกรดใช้ได้เลย ไซส์หกสองนะหกร้อยห้าสิบ ไซส์หกสองนะลูกค้าหกร้อยห้าสิบบาท อ่ะ รุ่นนี้สี่ร้อยห้าสิบนะลูกค้าสี่ร้อยห้าสิบ อ่ะให้ไปสามร้อยห้าสิบแล้วกัน เอาสี่ร้อยห้าสิบเอาสามร้อยห้าสิบลดละ สามร้อยห้าสิบนะ ห้าเจ็ด คิดสามร้อยห้าสิบนะห้าเจ็ด อ่าลูกค้าถามส่งยังคะยังไม่ส่ง อ่าส่งวันนี้ค่ะเดี๋ยวปาไปคุยกับลูกค้าก่อนนะเดี๋ยวมารีวิวใหม่นะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ